นมัสเตนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม ด้วย ปีที่ผ่านมาเป็นไงกันบ้างคะ สำหรับตัวเองนะคะ เซตเป้าหมายปีที่ผ่านมาเนี่ย เซตเป้าหมายไว้ว่า จะโยคะออกกำลังกาย อ่านหนังสือ แล้วก็ทำสมาธิทุกเช้าก่อนที่จะเริ่มทำอย่างอื่น แล้วก็สำเร็จด้วยดีนะคะ ปีที่ผ่านมา หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่า เฮ้ย ทำไม เซตอะไรแล้วมันทำไม่ได้ มันขี้เกียจ มันยากจังเลย วันนี้นะคะ มีเคล็ดลับหนึ่งอยากจะแชร์ที่ตัวเองทำสำเร็จนะคะ มาปีที่แล้วเนี่ยสามารถที่จะ โยคะออกกำลังกายได้เกือบทุกวัน อ่านหนังสือได้นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิได้
และได้
เคล็ดลับที่ใช้สำหรับการเซตเป้าหมายของปีที่แล้วและทำสำเร็จนะคะ ก็คือ การหลอกสมอง การทำให้สมองของเราเนี่ย เชื่อว่า กิจกรรมแล้วก็อะไรที่เราทำบ่อยๆนะคะ เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็มันก็จะทำโดยอัตโนมัติเลย แต่ต้องบอกก่อนว่าสมองของเราเนี่ยปกติมันจะเป็นอวัยวะที่มีความขี้เกียจมากๆ เวลาเราจะเริ่มทำกิจกรรมอะไรก็ตาม มันจะประมวล เอ่อ แคลอรี่ มันจะประมวลเลยความยากง่ายยังไงนะคะ มันจะไม่ชอบความเหนื่อยความยาก อะไรก็แล้วแต่มันจะ คอมแพร์ กับความง่ายความสุขเสมอ แล้วมันก็จะไปกับ มันก็จะ อะไรที่เราจะทำในเรื่องยากๆเนี่ย มันจะพักไว้ก่อนเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานเป็น ธรรมชาติของสมองคนเรา ถ้าเราไม่ฝึกมัน เราก็จะ ได้แต่อะไรที่เป็นความสุขชั่วคราวนะคะ เราจะไม่สามารถ สร้างวินัยให้กับตัวเองได้เลยนะคะ และวิธีการนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยหลอกสมองได้ แล้วก็ เอ่อ เริ่มต้นทำกิจกรรมอะไรโดยที่จะไม่มีสมองมาคอยสร้างความขี้เกียจให้กับเราก็คือหลอกมันค่ะ โดยเราสมมติว่าวันนี้โดยยกตัวอย่างออกกำลังกายแล้วกัน วันนี้เราจะไปออกกำลังกายเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปคิดเยอะว่าเราจะไปออกกำลังกายวันนี้เราจะออกสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราคิดอะไรที่มันแบบเยอะหรือว่าเกินไปเนี่ย สมองมันก็จะเริ่มประมวลแล้วว่า อันเนี้ยมันต้องใช้แคลอรี่เยอะแน่เลย มันต้องเหนื่อยแน่เลยนะคะ มันก็จะเลือกกิจกรรมอะไรที่ ที่ เอ่อ ไม่เหนื่อยแทนที่นะคะ แล้วเราก็จะไม่ได้ไปออกกำลังกายตามที่เราคิดไว้ แต่ให้เปลี่ยนเป็นคิดซะว่าวันนี้เราจะไปเดินในสวนสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราแค่คิดว่าเออเดี๋ยวเรา เอาเสื่อโยคะปูแล้วก็เดี๋ยวยืดยืดสักสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราเริ่มต้นทำสิ่งนั้นไปแล้วอ่ะ มันจะต่อเนื่องไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ คือสมองมันจะมีความดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเริ่มทำอะไรได้แล้วเนี่ย มันจะต่อเนื่องไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ เรา เราก็จะแบบ ทำไปเพลินๆ มันจะยากตรงจุดที่เราเริ่มต้นแค่นั้นเองนะคะ และถ้าเรานะคะเริ่มฝึกแบบนี้บ่อยๆ แล้วก็ทำกิจกรรมที่เราต้องการได้แบบต่อเนื่องทุกวันแล้วเนี่ย ผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งสมองมันจะเริ่มเซตแล้วค่ะว่ากิจกรรมนี้เป็นอะไรที่สำคัญที่ต้องทำนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะทำโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปหลอกมันอีกเลย เราจะ เอ่อลุกตื่นเช้าขึ้นมาออกกำลังกายโดยอัตโนมัติ หรือเราจะนั่งสมาธิโดยอัตโนมัติ เราจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านโดยอัตโนมัตินะคะ ทุกกิจกรรมที่เราทำไว้เนี่ยต่อเนื่องยาวนานเนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นกิจวัตรประจำวันของเราโดยอัตโนมัติไปเองเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปมันก็จะเป็นนิสัยและเป็นวินัยที่เราสร้างขึ้นอย่างถาวร อยากให้ลองเอาไปใช้กันนะคะ เพราะว่าใช้กับตัวเองแล้วก็มันเห็นผลมากๆเลยนะ และสำหรับโยคะในวันนี้นะคะ จะเป็นการฝึกแบบสบายๆ เอ่อ คนที่เริ่มฝึกนะคะ เหมาะ เหมาะมากเลย สามารถฝึกตามได้เลยสบายๆนะคะ หรือว่าคนที่ฝึกมาสักพักหนึ่งแล้ว และอยากจะโยคะแบบว่าไม่หนักมากนะคะ ก็สามารถตามในคลาสนี้ได้เลย และถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยท่าแคทคาวนะคะ ในท่านั่งค่ะ นั่งชันเข่าเลยค่ะ พักมือไว้บนเข่านะคะ หายใจเข้าแหงนหน้าขึ้นแอนอกเยอะๆเลยค่ะ หายใจออกโก่งหลังกดคางเอ็นไปด้านหลังเล็กน้อย หายใจเข้าแหงนหน้าแอนอกค่ะ หายใจออกกดคางลงมาค่ะโก่งหลัง หายใจเข้าแหงนหน้าขึ้นแอนอกค่ะ หายใจออกกดคางโก่งหลัง อีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้าค่ะ แอนหน้าขึ้น แอนอกขึ้น และหายใจออกค่ะ กดคางลงมาโก่งหลัง กลับมาที่ center นะคะ จากนั้นหมุนศีรษะไปทางด้านขวาค่ะ relax ศีรษะ relax ต้นคอนะคะ และหมุนกลับด้านไปทางด้านซ้ายค่ะ โอเคค่ะ กลับมาที่ center นะคะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองขึ้นเลยค่ะ หายใจออกบิดตัวมาทางด้านขวา พักมือไว้ที่พื้น หันมองทางด้านขวาเลยค่ะ หายใจเข้าอีกรอบหนึ่งกลับไปที่ center ยกมือขึ้นค่ะ หายใจออกบิดกลับไปที่ทางด้านซ้าย มองไปที่ไหล่ซ้ายค่ะ กลับมาที่ center ค่ะ ยังอยู่ในท่าชันเข่านะคะ ยกขาขวาขึ้น และใช้มือซ้ายค่ะ จับด้านนอกของเท้าขวา ยืดตรงออกไปค่ะ และมือขวาวาดตรงไปทางด้านหลัง เราหันมองทางด้านขวานะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างอยู่ในท่านี้สักพักนะคะ เข่าขวาสามารถงอได้นะคะ ถ้ารู้สึกตึง โทษค่ะ ถ้ารู้สึกตึงมากๆ งอได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกกลับไปที่ center ค่ะ หันกลับมาตรงกลาง และกอดเข่าขวา ดึงเข่าขวานะคะ เข้ามาหาลำตัว ยืดขาซ้ายออกไปค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆนอนลงนะคะ วางหลังของเราลงกับพื้นเบาๆ จากนั้นนะคะ ยังกอดเข่าไว้ แล้วเราจะค่อยๆหมุนเข่าขวาของเราไปทางด้านขวาก่อนค่ะ หมุนเข่าไปทางด้านขวาและกลับมาทางด้านซ้าย หมุนเป็นวงกลมช้าๆเบาๆ รีแลกซ์ จากนั้นเราจะค่อยๆยืดขาขวานะคะ ตรงขึ้นไปเลยค่ะ ยืดตรงขึ้นฟ้า สลับกับงอเข่าค่ะ และดึงเข่าเข้าหาลำตัว ยืดขาตรงค่ะ งอเข่าดึงเข้าหาลำตัว ยืดขาตรง และงอเข่าดึงเข้าหาลำตัว อีกหนึ่งรอบนะคะ ยืดขาตรงขึ้นฟ้าค่ะ รอบนี้ค้างไว้นะคะ ยืดค้างไว้ จากนั้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเราจะยกศีรษะนะคะ และดึงขาขวาเข้ามาชิดกับศีรษะของเราและค้างไว้ค่ะ ยืดแฮมสตริงให้ลึกขึ้นนะคะ ท่านี้ คลายท่าค่ะ วางศีรษะลงค่ะ จากนั้นค่อยๆวางขาขวาลงกับพื้นค่ะ แขนทั้งสองข้างวางเหนือศีรษะแล้วใช้แรงจากหน้าท้องนะคะ ค่อยๆลุกขึ้นนั่งค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก พับตัวลงไปที่ sit forward bend นะคะ เราจะไม่ค้างนานนะคะ จากนั้น เราจะ ไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ค่อยๆยกตัวกลับมาที่ center ค่ะ และงอเข่าซ้าย ชันเข่าซ้ายขึ้นมา ใช้มือขวานะคะ จับที่ด้านข้างของเท้าซ้าย และบิดตัวหันไปทางด้านซ้ายโดยที่มือซ้ายกางออกไปทางด้านหลังค่ะ เหมือนรอบแรกนะคะ ถ้ารู้สึกว่า ตึงมากๆนะคะ เรา งอเข่าได้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกลับมาที่ center ค่ะ งอเข่าซ้ายนะคะ ดึงเข่าซ้ายเข้าหาลำตัวค่ะ แล้วค่อยๆวางหลังลงนอนกับพื้น ดึงเข่าเข้ามากอด และหมุนเข่าซ้าย เบาๆไปทางด้านขวาค่ะ หมุนกลับมาทางด้านซ้าย รีแลกซ์เข่า จากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ยืดขาซ้ายขึ้นฟ้าค่ะ สลับกับงอเข่าซ้ายนะคะ และดึงเข้าหาลำตัว ยืดขาซ้ายขึ้นไปค่ะ งอเข่าดึงเข้าหาลำตัวค่ะ ยืดขา ตรง รอบนี้ค้างไว้นะคะ ยืดค้างไว้นะ จากนั้นเราจะหายใจเข้าลึกๆนะคะ และหายใจออกค่ะ ยกศีรษะดึง ขาซ้ายเข้ามาชิดกับศีรษะของเรานะคะ เพื่อยืดเปิดแฮมสตริงให้ลึกขึ้นค่ะ ค้างไว้สักพักหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกคลายท่าค่ะ วางศีรษะลงค่ะ และค่อยๆวางเท้าซ้ายลงกับพื้น หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกค่อยๆใช้แรงหน้าท้อง ลุกขึ้นมานั่งค่ะ และพับตัวลง หายใจออก ค้างอยู่ในท่าสัก สองสาม ลมหายใจนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆยกลำตัวขึ้นกลับมาที่ center นะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น และหายใจออกผ่อน แขนทั้งสองข้างลงค่ะ จากท่านี้นะคะ เราจะดึงเท้าทั้งสองข้างเข้ามานั่งขัดสมาธินะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้นทั้งสองข้าง หายใจออกเอนไปทางด้านซ้ายค่ะ หันมองด้านบนนะคะ หายใจเข้า หายใจออกกลับมาที่ center ค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้นค่ะ หายใจออกเอียงมาทางด้านขวาค่ะ หันหน้ามองขึ้นด้านบน กลับไปที่ center ค่ะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆเดินมือไปทางด้านหน้าและพับตัวลงค่ะ วางหน้าผากลงที่พื้น หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นเดินมือกลับมาค่ะ ยกลำตัวขึ้นกลับมาที่ center นะคะ และค่อยๆยกลำตัวขึ้นไปที่ Table Top Position นะคะ ลักษณะเราวางเข่าวางมือเหมือนขาโต๊ะอะค่ะ เราจะต่อเลยนะคะ Cat Cow ค่ะ หายใจเข้าแหงนหน้าแอ่นหลัง หายใจออกกดคางนะคะ โก่งหลังค่ะ Cat Cow อีกหนึ่งรอบ หายใจเข้าแหงนหน้าแอ่นหลังค่ะ หายใจออกกดคางโก่งหลังนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นต่อกันเลยยกสะโพกขึ้นไปที่ downward facing dog เดินอยู่ในท่า down dog สักครู่นะคะ ค่อยๆ รีแลกซ์หลังขา จากนั้นนะคะ จาก down dog เนี่ย เราจะเดินก้าวสั้นๆขึ้นไปที่ด้านบนของเสื่อเลยค่ะ เดินก้าวเข้าไปเลยค่ะ เราจะไปหยุดอยู่ที่ standing forward bend นะคะ อยู่ในท่านี้สักพัก เราอาจจะใช้มือจับศอกตรงกันข้ามกันนะคะ และหันซ้ายหันขวา ขยับซ้ายขยับขวา รีแลกซ์ คลายมือออกนะ แล้วขยับเข่าไปมานะคะ เพื่อยืดแฮมสตริง เพื่อรีแลกซ์หลังขาของเราเข่าเราสามารถงอได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกตึงด้านหลังมากๆ หายใจเข้านะคะ หายใจออกเราจะค่อยๆออกจากท่าด้วยการงอเข่าค่ะ และค่อยๆยกหน้าอกยืนขึ้นค่ะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวลงอีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทางค่ะ หายใจออกเราจะสเต็ปเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง และวางส้นเท้าลงไปเลยค่ะ เข่าหน้างอยกหน้าอกขึ้น ยกมือทั้งสองข้างขึ้น สู่ Warrior One นะคะ และเราจะต่อกันด้วย Eagle Pose โดยการทำแขนเป็น Eagle นะคะ วางศอกขวาทับลงบนศอกซ้าย หายใจเข้าแอนหน้า หายใจออกกดศอกลงมาที่เข่า หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกกดศอกลงไปที่เข่าค่ะ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้น และคลายมือจาก Eagle นะคะ กลับไปที่ Warrior One ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆสเต็ปเท้าซ้ายขึ้นมาที่ด้านหน้าของเสื่อหายใจเข้ายกมือขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทางและสเต็ปกลับไปที่ High Plank นะคะ จะเป็นจาตุรังกาหรือว่าจะเป็นวางเข่า อกคางวางพื้นก็ได้นะคะ และสไลด์ตัวขึ้นไปที่ Cobra ค่ะ หายใจเข้า และหายใจออกยกสะโพก วางลงบนส้นเท้าในท่า Child Pose จาก Child Pose ค่อยๆยกลำตัวมาที่ Tabletop นะคะ ต่อเลยด้วย Cat Cow ค่ะ แหงนหน้าแอนหลังหายใจเข้าค่ะ โก่งหลังกดคางหายใจออกอีกหนึ่งรอบ แหงนหน้าแอนหลังหายใจเข้า กดคางลงโก่งหลังหายใจออกค่ะ แล้วค่อยๆตั้งนิ้วเท้าขึ้นนะคะ ยกสะโพกกลับไปที่ downward facing dog จากนั้นจาก down dog นะคะ ก้าวสั้นๆมาที่ด้านบนของเสื่อเลยค่ะ เราจะต่อกันด้วยการยืดเปิดไหล่นะคะ ใช้นิ้วมือทั้งสองข้าง สอดเข้าหากันและ พยายามกดแขนทั้งสองข้างไปทางด้านหน้า กดศีรษะลงให้ใกล้เข่าให้มากที่สุด เท่าที่จะใกล้ได้ค่ะ ยืดเปิดหัวไหล่เลยค่ะ จากนั้นงอเข่าแล้วค่อยๆยกหน้าอกยืนขึ้น ในท่า standing cobra ค่ะแงนหน้าแอนอกเยอะๆเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ และคลายท่ากลับมาที่ center ค่ะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นนะคะ หายใจออกมือมาที่หน้าอก อีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกพับตัวลงค่ะ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นครึ่งทาง หายใจออกก้าวเท้าขวานะคะ ไปทางด้านหลัง วางส้นลงงอเข่าหน้าสู่ท่า Warrior One ยกมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ และต่อเลยด้วย Eagle Hand นะคะ วางศอกซ้ายทับศอกขวา หายใจเข้าแอนหน้า หายใจออกกดศอกลงมาที่เข่า ยกหน้าอกขึ้นหายใจเข้าแอนหน้า หายใจออกกดศอกลงมาที่เข่าค่ะ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นกลับมาที่ center ค่ะ คลายท่านะคะ คลายมือออก ยกมือทั้งสองข้างขึ้นกลับสู่ Warrior One นะคะ และค่อยๆ step เท้าหลังไปที่ด้านบนของเสื่อ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นฟ้า หายใจออกพับตัวลงค่ะ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นครึ่งทาง และ step กลับไปที่ High Plank เข่า หน้าอกคางวางพื้น และสไลด์ตัวขึ้นมาที่ Cobra หายใจเข้าค่ะ หายใจออก กลับไปที่ Child Pose เยี่ยมมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆยกลำตัวขึ้นกลับไปที่ Table Top นะคะ และค่อยๆนั่งลง ในท่าขัดสมาธิก่อนค่ะ เราจะต่อกันด้วยการยืดขาซ้ายออกไปทางด้านข้างนะคะ และขางอเข่าขวา หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกเราจะเอียงไปทางด้านซ้ายโดยวางศอกซ้ายไว้บนเข่าซ้ายค่ะ และหันหน้ามองด้านบน อยู่ในท่านี้เราจะรู้สึกยืดถึงฝั่งขวานะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้นยกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกเราจะยกเข่าขวา วางทับบนเข่าซ้ายค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกพับตัวลงค่ะ พับตัวทับบนเข่าทั้งสองข้างเลยนะคะ อยู่ในท่านี้เราจะอยู่ในท่าที่เข่าขวาทับอยู่บนเข่าซ้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกหน้าอกขึ้น ตั้งเข่าขวาขึ้นค่ะ แล้วเราจะใช้มือซ้ายกอดเข่าขวาไว้ค่ะ แล้วบิดตัวมาทางฝั่งขวา หันหน้ามองไหล่ขวาค่ะ ทวิสตัวกลับมาบิดตัวกลับมาเยอะๆ และหันกลับไปที่ center ออกจากท่านะคะ ยืดขาทั้งสองข้างตรง เมื่อกี้เราทำฝั่งซ้าย คราวนี้ทำฝั่งขวาค่ะ ยืดขาขวาตรงออกไปค่ะ เข่าซ้าย งอเข้าหาลำตัว หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกวางศอกขวา วางพักไว้ที่เข่าขวา และเอนตัวมาทางด้านขวานะคะ เราจะรู้สึกยืดลำตัวทางฝั่งซ้ายแล้วค่ะ ครั้งนี้ มองบนนะคะ มองด้านบนไว้ หายใจเข้ากลับมาที่ center ค่ะ หายใจออกเราจะใช้นะคะ เข่าซ้าย วางลงบนเข่าขวาค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกพับตัวลง รอบนี้เราจะเป็นเข่าซ้ายนะคะ วางพักลงบนเข่าขวาและพับตัวลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นค่ะ และยกเข่าซ้ายขึ้น ตั้งเข่าซ้ายขึ้นนะคะ และใช้มือขวา แขนขวาโอบกอดเข่าซ้ายไว้ และเราจะหันมองมาทางด้านซ้ายค่ะ ทวิสตัว บิดตัวมาทางด้านซ้ายเยอะๆเลยค่ะ หันมองที่ไหล่ซ้ายไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก กลับไปที่ center ค่ะ คลายท่าด้วยการยืดขาซ้ายออกไป ยืดตรงออกไปเลยค่ะ เยี่ยมมากๆ จากนั้นนะคะ เราจะเข้าสู่ท่าปิดท้ายกันแล้วค่ะ ค่อยๆ วางหลังลงนอนช้าๆค่ะ และดึงเข่าทั้งสองข้างเข้ามากอด ขยับไปมาเบาๆ รีแลกซ์หลังสักครู่นะคะ จากนั้นวางเท้าลงบนที่พื้นค่ะ และแยกเข่าทั้งสองข้างออกจากกัน โดยที่แขนทั้งสองข้างนะคะ ยกขึ้นเหนือศีรษะ ท่านี้ยืดเปิดสะโพกได้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นท่าปิดท้ายของเราแล้วค่ะ จากนั้นค่อยๆยกเข่าทั้งสองข้างเข้าหากัน และดึงเข่าเข้ามากอดอีกหนึ่งรอบ ใช้แรงจากหน้าท้องโรตัวขึ้นมานั่งเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เราจะปิดคลาสนี้ด้วยกันนะคะ ด้วยการหมุนลำคอหมุนศีรษะผ่อนคลาย หมุนไปทางด้านซ้าย หมุนไปทางด้านขวา และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมฝึกโยคะร่วมกันและสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นามัสเตค่ะ